เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวก็สู่ซีรีส์ยอดนักซิ่งโดยวันนี้เราจะพาลูกไปเข้าโรงเรียนกัน ในที่สุดครับผมนะวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่ลูกยอดนักซิ่งเนี่ยต้องไปโรงเรียนแล้วนะ ลองน้องดูครับผมตอนนี้เนี่ยเหล่าบรรดานักเรียนกำลังเข้าแถวเคารพธงชาติกันเลยนะโดยมีด้านนี้ยืนอยู่ก็น่าจะเป็นผอ.เฮ้ยไอ้ช้างไอ้นะเป็นผอ.มีปัญหาอะไรไม่ทราบครับผู้ปกครองถึงอาจารย์ช้างจะจบแค่ป.1 เดียแต่อาจารย์ช้างก็เป็นครูได้นะ และที่สำคัญเลยโรงเรียนอาจารย์ช้างเนี่ยก็มีครูหลายคนเลยนะเริ่มจากคนแรกเนี่ยก็จะเป็นครูงูเหลือมนะ เพราะว่าอาจารย์เขาเนี่ยรูปร่างเหมือนงูเหลือม อาจารย์เขาจะสอนเกี่ยวกับวิชาพละ เฮ้ยมันเหมือนงูเหลือมตรงไหนไว้ช้างดูไงก็เป็นเสือ คนต่อมาก็จะเป็นอาจารย์อาดามนั่นเองนะก็จะทำหน้าที่สอนวิชาต้มมาม่าให้สุก เพราะว่าการเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันต้องหาข้าวกินให้เป็น
Okay.
ส่วนคนที่3ก็คืออาจารย์อันโลกนั่นเองนะอาจารย์คนนี้ก็จะสอนวิธีการเอาตัวรอดในโลกฟรีไฟ และคนสุดท้ายมันก็แน่นอนอาจารย์ช้างก็จะสอนวิชาคณิตศาสตร์เพราะเป็นวิชาที่อาจารย์ช้างถนัดที่สุด โอ้โหอาจารย์ช้างจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย1 บวก 1มันยังตอบไม่ได้เลยนะ เฮ้ยงั้นเอาเป็นว่าก็ลองดูครับผมนะพี่เพิ่มจะลองให้ลูกของพี่เนี่ยไปเรียนไก่ช้างดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ป๊าป๊าก็อยากจะบอกหนูว่าตั้งใจเรียนนะลูกถ้าลูกได้เกรดดีเนี่ยป๊าป๊าจะพาไปเที่ยวดาวอังคารโอเคไหมลูก
โอเคค่ะป๊าป๊าหนูขอตัวไปเข้าแถวก่อนนะคะ วันนี้คนมาโรงเรียนเยอะเลยเราน่าจะหาเพื่อนใหม่ได้ไม่ยากอะเนี่ยใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยแต่เป็นเพื่อนด้วยจังเลย
เอาละนักเรียนทุกคนฟังตังดี ลำดับถัดไปก็จะเป็นวิชาออกกำลังกาย โอ้โหเปิดฉากมามันก็สั่งนักเรียนออกกำลังกายเลยเหรอวะเนี่ยโรงเรียนนี้มันโหดจริงๆแต่ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียนครับผม สมัยพี่เพิ่มเรียนตอนเด็กๆเนี่ยมันก็จะมีการออกกำลังกายประจำอาทิตย์อยู่แล้วนะและตอนนี้โรงเรียนน้องๆเนี่ยมันยังมีออกกำลังกายตอนเช้าอยู่หรือเปล่าเขาไม่บอกพี่เพิ่มที เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวโรงเรียนลูกพี่คร่าวๆนะครับผมนะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับหลักๆตรงนี้ก็จะมีสนามหญ้าขนาดใหญ่เลยนะก็บอกเลยว่าเอาไว้เตะบอลหรือว่าเล่นกีฬาเนี่ยได้ชิลๆเลย ส่วนด้านนี้ก็จะมีสนามวิ่งครับผมทุกคนนะสนามวิ่งนี่โอเคเลยนะครับเอาไว้วิ่งแข่งกันกีฬาทรงกีฬาสีนี่มาจัดได้สบายเลยครับผมตรงนี้ เอาไว้ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีแข่งกีฬาสีฟรีไฟอะไรอย่างงี้ไหม มันก็น่าจะออกมาสนุกดีนะครับและด้านนี้ก็จะเป็นตึกเรียนครับผมทุกคนนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโรงเรียนผอ.ช้างเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูอินเตอร์เลยนะเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมนะเวลาพักเที่ยงนี่มานั่งเล่นนั่งกินขนมตรงนี้ได้เลย งั้นเอาเป็นว่าพี่จะอยู่โรงเรียนกับลูกพี่ละกันนะครับเพราะว่าพี่เป็นห่วงความปลอดภัยนะ พออะไรว่าจบแค่ป.1 โอ้โหถ้าเป็นน้องๆเนี่ยน้องๆจะมาเรียนโรงเรียนไอ้ช้างไหม ลำดับถัดไปครับนักเรียนนั่นก็คือวิชาต้มมาม่าแล้วนะ เดี๋ยววิชานี้อาจารย์อดัมเนี่ยจะเป็นคนสอนน้องๆเอง
เฮ้ยวิชานี้ก็ไม่มีอะไรยากหรอกนักเรียน อันดับแรกเนี่ยก็ต้องก่อกองไฟก่อน การก่อกองไฟจะทำให้มาม่าสุก
เฮ้ยโรงเรียนบ้าอะไรวะสอนต้มมาม่าด้วยการก่อกองไฟ การต้มมาม่าเนี่ยเราใช้กาน้ำร้อนก็ได้นะครับหรือว่าเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้แต่ครูอดัมของเราสอนให้นักเรียนจุดกองไฟครับผม
การที่ก่อกองไฟมันก็ช่วยประหยัดเงินได้ เอาตังค์ที่เหลือไปซื้อมาม่าได้หลายห่อเลย
โอ้โหอาจารย์อดัมนี่เป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะครับ การที่เราก่อกองไฟด้วยท่อนไม้เนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดเงินนะ แล้วก็ตังค์ที่เหลือเนี่ยไปซื้อมาม่า ความคิดนี้อัจฉริยะจริงๆ พี่ก็อยากจะรู้ว่าถ้าเป็นน้องๆเนี่ยจะทำตามอาจารย์อดัมหรือเปล่าครับผมนะแต่การก่อกองไฟแล้วก็ต้มมาม่าแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีครับทุกคนนะถ้าน้องคนไหนเคยไปเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมนี้อย่างแน่นอนครับผมนะ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการอยู่ในป่าโอเคก็ถือว่าหลักสูตรนี้อาจารย์ดำก็คงคิดมาดีแล้วนะครับ ก็เลยสอนนักเรียนนะใช่ไหมลูก
ป๊าป๊าหนูอยากกินพิซซ่ามากกว่า หนูไม่อยากกินมาม่าของอาจารย์อดัมเลย
ก็ปล่อยให้เขาทำการเรียนการสอนกันไปครับทุกคนนะเดี๋ยวเพิ่มเนี่ยจะขออนุญาตแวะมารีวิวรถหน่อยครับผมนะก็คือเราไม่ได้รีวิวรถเนี่ยหลาย EP เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เพิ่มก็เอามา2คันนะคันแรกเนี่ยก็จะเป็นรถแมคลาเรนของน้องช้างครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเอาไปแต่งเท่มากเลยนะดูลักษณะภายนอกนะครับแต่งลงแต่งล้อมาใหม่นะภายในเนี่ยก็น่าจะแต่งมาด้วยนะครับเป็นสีส้มสลับตัดขาวนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันดูซิ่งดูหล่อขึ้นเยอะเลยเนาะโอเคเดี๋ยวลำดับถัดไปก็ขออนุญาตน้อนช้างนะครับผอ.ช้างสตาร์ทรถมันดูหน่อยดิมันจะแรงก็เป้าไปครับผมมา โอ้ย ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้เลยครับผมนะสำหรับแม็กลาเรนนะครับ บ้านน้องๆคนไหนมีบ้าง ถ้ามีเนี่ยก็เรียกพี่เพิ่มไปขี่หน่อยนะขอฟังเสียงเครื่องหน่อยมาเลยเอาละผมอุ้ย ไปแลบครับผมนะ จัดว่าจัดจ้านในย่านนี้ครับผม รอบตัดรอบตัดอุ้ยไฟก็ออกค่อนข้างที่จะเท่เลยครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยพี่เพิ่มก็ได้ทำการอัปเกรดลัมโบกินี่ของพี่เพิ่มเนี่ยให้กลายเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับผมทุกคนนะ แต่พี่ก็ลืมชื่อแล้วครับผมนะมันชื่อว่ารุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือดีไซน์เนี่ยโฉบเฉี่ยวทันสมัยสุดๆลักษณะล้อหรือว่าด้านหลังเนี่ยมันช่างดูดุดันจริงๆเลยนะโอเค เราจะขออนุญาตมาฟังเสียงมันหน่อยครับผมนะมันจะดุดันเหมือนรถเป้าไปครับผมสตาร์ท เสียงมันช่างเร้าใจนะผมอุ้ย ลั่นกว่าแม็กลาเรนอีกนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้นี่หล่อเท่แน่นอนนะขออนุญาตเราออกมาเบิ้ลตรงนี้ครับผม ไปครับผม ดูดิ รอบแบบเสียงมันสูงดีนะพี่ว่าลัมโบเนี่ย จังมานี่ drift โชว์ไปหนึ่งทีครับผมหมุนรถเล่นหมุนรถเล่นนะครับนักเรียนก็หนวกหูไปนะพี่ขอ drift เล่นแป๊บนึง โอ้โห ดูยางครับผมดูสีควันยาง เปลี่ยนสีได้นะครับ คันนี้ก็จูนเต็มมาแน่นอนโอ้โหเสียงมันเครื่องตัดหญ้าไปแล้วจ้า โอ้โหคือต้องบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนครับผมนะทรงนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ว่าลำดับถัดไปก็ไปดูการเรียนการสอนกันต่อครับผมนะ Let's go ลำดับถัดไปนั่นก็คือวิชาเอาชีวิตรอดจาก Free Fire นั่นเอง อาจารย์จะให้นักเรียนทุกคนขับรถเหินข้ามรถบัส50 คัน โดยไม่ให้คอหัก เฮ้ยอันนี้มันวิชาอะไรอีกวะเนี่ยทุกคนโอ้โหขับรถเหินข้ามรถบัส50 คันเฮ้ยบ้าไปแล้วทุกคนดู <laughs> วิชานี้มันไม่ควรได้รับการบรรจุในโรงเรียนนะครับ สงสัยอาจารย์อโลกไปดู map ไอ้นั่นปะวะที่มันขับรถเหินข้ามภูเขาใน Free Fire เฮ้ย ในชีวิตจริงมันทำไม่ได้นะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับผมทุกคนนะหลักสูตรนี้ก็ถูกบรรจุลงในโรงเรียนของไอ้ช้างนะครับโอ้โหเหลือจะเชื่อเลยนะ
หนูว่าโรงเรียนนี่มันแปลกๆนะนะคะหนูอยากกลับบ้านแล้วเว้ยหนูไม่อยากเรียนโรงเรียนอาจารย์ช้างแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์จะทดสอบให้ดูมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะครับนักเรียนเพียงแค่นักเรียนมีความกล้าเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถผ่านด่านทดสอบนี้ไปอย่างง่ายดาย อาจารย์จะนับถึง3นะและอาจารย์ก็จะทำการเหินเวหาผ่านรถบัส50 คันไปเลยดิโอ้กระโดดกระโดดไปเลยดิเป็นไงเอาเฮ้ย โอ้ย เมื่อกี้คอแทบหัก พี่ว่าบททดสอบนี้เนี่ยมันดูอันตรายเกินไปครับทุกคนนะเดี๋ยวพี่เพิ่มยอดนักซิ่งเนี่ยจะทำการเป็นอาสาสมัครในการทดสอบเองครับผมนะถ้าปล่อยให้น้องๆหนูๆเด็กนักเรียนไปทดสอบเนี่ยดูทรงน่าจะเหลือแขนข้างเดียวนะครับมา จังวันนี้เราก็จะเปิดด้วยรถ Free Fire สปอร์ตสุดเท่นะครับผม skin นี้ต้องบอกเลยว่าตำนานจัดจังวันนี้ไปครับผมออกตัว ติดในตัดกันหน่อยเอ้ยท่อแตกเพิ่มความแรงครับผม แล้วก็ทำการเหินเวหาไปเลยเพื่อนยาฮูผ่านไหม เฮ้ยอย่าหัวทิ่มเอ้าได้อยู่ครับผมเฮ้ยเกือบผ่านนะ จังวันนี้พี่ขอลองมอไซค์คอบบ้าเลยทุกคน อาจารย์อโลเนี่ยเขาอาจจะแบบขับไม่ช่ำเท่าพี่ไง จังวันนี้ก็ไปครับผมขออนุญาตขับไปลองเหินดูนะ <laughs> แต่ดูทรงแล้วเนี่ย speed มันไม่ได้เร็วเลยนะทุกคน มอไซค์คอบบ้าคันนี้เนี่ยดูทรงน่าจะหนักเอาเรื่องครับผมจังวะนี่ตีวงหน่อยเพื่อน ตีวงเป็นโบอิ้งมาครับไปแล้วเจอติดในตาด้วยแล้วก็ทำการ จับพวงมาลัยให้มันเหินไปเลยยาฮู เหมือนลอยได้เลยทุกคนจอดครับผม <laughs> โอ้ยแป้งมอไซค์ฟาดหัว อ่ะต่อไปขอลองรถจิ๊บครับผมทุกคนนะโดยมีผอ.ช้างเนี่ยขึ้นมาด้วยครับผม จะได้เข้าใจนะว่าวิชาเนี่ยมันดูน่ากลัวเกินไป ขอให้ช้างตกรถจิ๊บหัวแตกจังวะนี่ไปครับผม อุ้ยรถจิ๊บค่อนข้างที่จะควบคุมได้ยากกว่านะครับเพราะว่ามันหนักนะไปแล้วครับผมเหินไปเลยช้างหมุนตีวเอาแล้วผม หวดพื้นไปหนึ่งที <laughs> หวดพื้นปุ๊บตูดบี้เลยครับผมดูดิ เฮ้ยคุณผอ.ช้างครับคุณรู้ไหมเนี่ยคุณกำลังทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับความอันตรายดีนะพี่เพิ่มอยู่เรียนกับลูกพี่นะครับไม่งั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อลูกพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปให้แรงกว่ารอบเมื่อกี้นะครับผอ.ช้างเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ค่อยเสียวเลยจังวะนี่มาผม จับพวงมาลัยให้มันแล้วก็เหินไปเลยเพื่อน ม้วนหน้าโชว์ไปหนึ่งทีฟึบยังไงครับผม เฮือ เฮ้ยฝากระโปรงหลุดเลย เรามาลองเป็นแมคลาเรนของน้องช้างดูนะครับพี่เพิ่มเชื่อว่า speed ของรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้เนี่ยมันเอาด่านนี้ลงแน่นอน แล้วเองก็เตรียมเงินไปซ่อมรถเองใหม่ได้เลยเพราะดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะยับครับผมไปครับโอ้ยดูดิ โอ้พุ่งอย่างแรงเลยเหินไปหาวู้ม้วนหน้าไปทีนึงครับผม โอ้โหดูดิ เหินแบบลอยข้ามมาเลยอะครับ ความแรงนี้ตั้งแต่ใดมา โอ้รถไอ้ช้างตึงจัดครับผมนะ หลังจากจูนมาใหม่นี่ความเร็วไปดาวอังคารได้เลยเนี่ย ขอลองแบบไม่ติดในตัดดูครับผมนะดูซิว่ามันจะทำความเร็วได้ดีหรือไม่มาผม ขับตรงๆเลยนะครับอ้าวจังวะนี่ก็ทำการเหินไปหา เฮ้ยดูดิ ความเร็วแบบมันเหมือนมันลอยได้เลยทุกคน speed โอ้ทุกอย่างมันดูนิ่มไปหมดเลยว่ะ คันต่อไปมันก็แน่นอนครับผมนะนั่นก็คือ Lamborghini ตัวแรงของพี่นั่นเองนะครับ โดยรอบนี้พี่ก็จะนั่งกับลูกสาวพี่เลยนะ เป็นไงบ้างอะลูกรถป๊าป๊าหล่อเท่เปล่าจังวันนี้ก็ทำการ burn ยางครับผม อู้ดูเสียงไงทุกคน เสียงนี่มันแบบว่าสุดๆไปเลยไปครับผมดูความเร็วครับผมนะ ไม่แพ้แม็กลาเรนแน่นอนเหินไปแล้วจ้า โหดู ลอยละลิ้วปิวเป็นกระดาษครับผม จังวันนี้จอดปุ๊บโอ้โหนิ่มจัดเลยทุกคนนะ ไม่มีการสะเทือน เอาใหม่ครับผม แต่เสียงนี่ก็ต้องบอกเลยว่าแสบแก้วหูมากเลยนะ เสียงดังจัดครับผม โอเคได้เวลาทำการอีกรอบหนึ่งครับผมปุ๊บดิฟหน่อยดิฟหน่อย ไปแล้วครับเร่งเต็มที่ ระบบ aerodynamic ทำงานเหินไปเลย ดูดิ ลอยละลิ้วปิวเป็นกระดาษเอาเฮ้ย <laughs> เกือบลงตรงคนครับผมเมื่อกี้ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับผมทุกคนนะในการพาลูกมาโรงเรียนครั้งแรกนะครับซึ่งพี่เพิ่มก็ต้องบอกเลยว่าพี่น่าจะให้ลูกพี่ย้ายโรงเรียนนะแล้วถ้าเป็นน้องๆอาจจะกล้ามาเรียนโรงเรียนของอาจารย์ช้างหรือเปล่าทุกคนนะยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วส่วนแม่สาวน้อยคนนี้เนี่ยลูกพี่ก็อยากจะทำความรู้จักด้วยนะ
Okay.
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มาที่ก่อนละกันนะครับฝากน้องช่วยกันกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อที่จะจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ